เป็นสี่ค่ะ ขอให้เข้าแถวเป็นสี่แถวก่อนนะคะ ประกาศอีกครั้งนะคะ ขอความร่วม แบ่งกันนะคะ ขยับได้ก็ขยับค่ะสี่แถวเท่านั้นนะคะ
ทดสอบทดสอบเช็ค 1 2
วิมลโสภณารมณ์ เจ้าของโรงน้ำแข็งวรกิจนะครับ ท่านได้ร่วม พร้อมหรือยังครับข้างล่างถ้าพร้อมแล้ว นะฮะขอความกรุณา นะครับเข้าแถวตอนเรียงหนึ่งเท่านั้นเอง ข้าวสาร การแจกข้าวสารในครั้งนี้นะครับท่านอมาตย์โสภณารมณ์ นะครับและคุณวิมลโสภณารมณ์ ท่านซึ่งออกมามอบให้กับท่าน ให้ความสุขวันเด็กให้กับบรรดาท่านที่มาร่วมในการ ดูแลตลาดให้เรา นะ
ใครได้คูปองแล้วห้ามต่อแถวซ้
ข้างล่างแจกหรือยังครับข้าวสาร คุณพงศ์ครับแจกหรือยัง ผมมองไม่
อยู่ไหนครับน้องออมน้องออมครับ แม่มาคอยอยู่ข้างเวทีนะครับ
รับแจกแล้วก็เดินออกตรงออกไปเลยนะครับอย่าไปอ หลบลงมานะครับ ก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะฮะผู้ที่มีคูปอง และ มาแล้วเจ้าหน้าที่ลงน้ำครับ ต่อไปลงน้ำแข็งให้กับพนักงานลงน้ำแข็ง นะครับ